มีไฟงามเนาะ วันนี้ก็แต่งตัวประมาณนี้เนาะทุกคน บ่มีขากล้องจักหน่อย แล้วก็บ่มีอันไมค์เนาะ เว้าจะบ่ค่อย ให้พ่อแม่ FC ทุกๆคนเข้ามาเบิ่ง แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแฮง แล้วก็มีแต่ร่ำรวยสุขสุขคนเด้อ พอแล้ว เอาอะไรเยอะ ดอกไม้ ลอยตรงไหนกัน ลอยตรงนี้เหรอ ลอยนี้นะทุกคน มีเพลงด้วย คนเยอะมาก คนหลายแฮง เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศทุกคนได้เบิ่ง
ลอยเลยบอก
ยัง แป๊บนึง
เทียนก็ไม่มี
จะลอยตรงนี้
ก็ไม่มี อันนั้นมันไม่มี
ซื้อกระทงลอยกัน
หาเป็นชั่วโมงไม่เจอเลย
ซื้อกระทงลอยกัน
อันละ 10 บาทจ้ะ
10 บาทหมดเลยเหรอ
ใช่ อ๋อ แต่ตอนนี้
ไฟมัน
ต้องไปคิดที่ไหน
คิดไปช็อปจ้ะ
ตรงที่นั่นกดเงินใช่ไหม อัน อ๋อ อันละ 10 บาท
ลอยกระทงด้วยกันเด้อ ซื้อธูปเทียนก่อน
ที่เอาอันนี้
สีไหนคะ สีแดง
ไฟมันไม่มี
แต่ไฟไม่มีเหรอคะพี่ ไฟอยู่ที่นี่นะ พี่ยังบอกไม่ได้เลย
อ๋อ
ไฟมันจะต้องมีธูปแล้วมีเทียน
เข้าไปในห้างออกมาเนาะ ไปซื้ออันกระทงกัน แล้วก็ไปลอยแล้วเด้อ มาเด้อ ลอยกระทงกัน มาลอยนี่ ลอยกระทงเรียบร้อยเนาะทุกคน กระทงเฮาก็แม่นตัวนี้เนาะ ลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัย แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สุผู้สุคนเด้อ บันยากาศเนาะ ดีแฮง ໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງກັນ. ไปไหนต่อ ไปกินข้าว ມາເດີ້ທຸກคน กินข้าว กุ้ง แซ่บๆ นำกันเนาะทุกคน แน่ แล้วก็ฟังเพลงนำ ประมาณนี้นะ ให้ทุกคนได้เบิ่งบรรยากาศ มีดนตรีข้างหลังพร้อม
ได้ไหม ข้างซ้ายและข้างขวาและตรงกลาง หนึ่งทีนะ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะ แล้วหนึ่ง สอง สาม เฮ้ อย่างนี้นะ โอเคนะ ช่วยกันนะ ทุกคนนะครับผม และหนึ่ง สอง สาม ไม่ดังเลย ไม่ดัง เริ่มดัง เริ่มดัง อีกที ขอให้ลั่นเลยนะ หนึ่งทีสุดท้ายแล้ว หนึ่ง
หกคนนะ
อ๋อ ที่มีหกคน มีผู้หญิงสองคน
ໄປລອຍກະທົງມາ ແລ້ວກໍຕອນນີ້ກໍມາຮອດຈຸດທີ່ຕົ້ນຄຣິສມາດເນາະທຸกคน ກະ
ເຫັນລົງຫຼາຍໆຄົນຢູ່ ຕອນນັ້ນທີ່ເຊັກເຂົ້າມາ
คิมไปไหน
ປະມານນີ້ເນາະທຸກຄົນ ຄລິບນີ້ເອົາໄວ້ บรรยากาศงานลอยกระทงทุกคน ເວີ ອະລັງການຫຼາຍ. ເພງກະມ່ວນໆ.
ไฟ โอ้ยงามแฮง เรื่องเลย กลับบ้านก่อนเด้อทุกคน